คุณเคยได้ยินคำพูดที่เจ็บปวดว่า ถ้าจนก็อย่ามีแฟนหรือไม่ แนวคิดที่ผูกมัดความรักเข้ากับความร่ำรวยนั้นถูกต้องตามหลักธรรมะหรือไม่ แล้วความรักที่แท้จริงควรสร้างจากอะไร ในทางธรรมะ ความรักไม่ได้เป็นปัญหา แต่ความทุกข์ในความสัมพันธ์มักเกิดจากความอยาก ตัณหา และความประมาท การตัดสินว่าควรมีแฟนหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่ความจนทางทรัพย์สิน แต่อยู่ที่ความจนทางปัญญา และความประมาทความรักที่สร้างความทุกข์มักมีรากฐานมาจาก ความโลภ การเลือกคู่เพราะหวังพึ่งพาหรือหวังทรัพย์สินของเขา หากทรัพย์นั้นหายไป ความรักก็จะหายด้วย ความประมาท การขาดสติในการสร้างความมั่นคงให้ตัวเอง หากคุณจนแต่ไม่ขยันทำงาน อุฏฐานสัมปทา และไม่รู้จักเก็บออม อารักขสัมปทา ชีวิตคู่ก็ย่อมลำบากจริง ความรักที่ยั่งยืนสร้างจาก จมเลือกสร้างความสัมพันธ์บนหลักสมชีวิกา คือการที่คู่รักมีศีลศรัทธา จาคะ ความเสียสละ และปัญญาที่เสมอกัน ไม่ว่าคุณจะจนหรือรวย หากคุณมีปัญญาและความเพียรที่จะช่วยกันสร้างชีวิตที่ดี ความรักของคุณก็จะมั่นคง แต่หากคุณจนและเกียจคร้าน การมีใครมาอยู่ด้วย ก็ยิ่งเป็นการเพิ่มภาระและอกุศลกรรมให้แก่คนรักของคุณ แล้วคุณจะเริ่มต้นสร้างความมั่งคั่งทางปัญญา เพื่อเป็นคู่รักที่ดีได้อย่างไรในวันนี้ คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องทางธรรมนำใจ เพื่อฟังธรรมะดีๆ ที่จะช่วยให้คุณสร้างความรักที่ยั่งยืนครับ